สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะหลายพื้นที่ยังคงจมอยู่ใต้น้ำค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าถ้าหลังจากนี้อีก2สัปดาห์ไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเติมนะคะอาจจะสามารถระบายน้ำออกได้หมดค่ะโดยสภาพอากาศโดยรวมสัปดาห์นี้นะคะฝนเริ่มลดลงเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมตกราว 30-40% ค่ะเนื่องจากปัจจัยต่างๆค่ะที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยมีกำลังอ่อนลงนั่นเองส่วนพื้นที่นะคะที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือพื้นที่ริมลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะบริเวณไหนที่ไม่มีเขื่อนกั้นน้ำจังหวัดไหนนะคะที่ไม่มีเขื่อนกักเก็บน้ำต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอาจจะเกิดน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะในขณะที่สถานการณ์พายุนะคะที่มีข่าวหรือว่าจะมีพายุพัดเข้าประเทศไทยของเรา 2-3 ลูกเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะคุณผู้ชมแต่ประเทศไทยของเรามีโอกาสที่จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาสลายตัวบริเวณพื้นที่ของภาคอีสานนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตากันต่อไปค่ะส่วนพื้นที่ไหนนะคะที่เสี่ยงนะคะเกิดน้ำท่วมต้องรีบยกของขึ้นที่สูงค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนเพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับฝนตกหนักเช่นเดียวกันล่าสุดค่ะคุณผู้ชมแม่น้ำเหลืองแม่น้ำสายสำคัญของประเทศจีนค่ะมีโอกาสเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งค่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องเร่งอพยพประชาชนนะคะจากมณฑลหลายมณฑลคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นมณฑลสานซีและก็มณฑลเหอหนานที่ก่อนหน้านี้ประสบกับน้ำท่วมครั้งใหญ่มาแล้วค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ